ก็นำดินที่เตรียมไว้นะครับ โรยเลยครับ อันนี้ผมก็ทำครั้งแรกนะครับ ผมไม่เคยทำนาโยนมาก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถาดผมใหม่กิ๊กเลยนะฮะ <laughs> ถาดใหม่กิ๊กเลยยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ก็ ทำไมถึงต้องทำนาโยนฮะเพราะว่าเมล็ดข้าวที่ได้มานั้นมีราคาแพงเนาะนะครับ แล้วก็ต้องการความประณีตนะครับ ในการที่จะทำให้ข้าวนั้นเจริญเติบโตและแตกกอได้ดีเนาะนะครับ ก็การทำนาแบบโยนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เนาะนะครับ คือถ้าเอาไปใช้รถดำเอาไปเพาะเนี่ยมัน พันธุ์ข้าวมันมีไม่เยอะเนาะ นะครับ มันก็คนเพาะเขาก็ดูแลลำบากนะครับเขาดูแลกล้าเยอะ แต่เนี้ยเราทำเองได้เราก็ดูแล ความปลอดภัยในการปลอมปนได้นะครับ มันจะไม่ปนมั่ว เพราะว่าเราทำไปทีละสายพันธุ์เนาะนะครับ อันนี้คือมาตรฐานของชัดเจนเนาะ เพราะว่าข้าวหอมอรวีเนี่ยราคาแพงนะผมได้มากิโลละ1,500นะฮะ ก็ต้นสายเขาพัฒนามาแล้วข้าวเขามีความพิเศษเนาะ นะมันก็ราคาแพงเป็นธรรมดาครับ แต่ว่าผลผลิตค่อนข้างสูงแน่นอนครับ เพราะว่าปลูกมาแล้วรอบนึง นะครับ อันนี้คือ ปลูกรอบที่2แล้วนะครับ ก็เลยใช้วิธีการโยน การโยนก็จากที่เท่าที่ศึกษามานะครับ ดู YouTube ดู ครีเอเตอร์หลาย ๆ ท่านทำก็มีความแตกต่างกันไปตามบริบทเนาะนะครับ หลายท่านก็ เอาข้าวมาคลุกใส่ดินตามอัตราส่วนแล้วก็มาโรยเลยทีเดียวก็ได้นะครับ แต่ของผมพันธุ์ข้าวผมมีแค่กิโลเดียวครับ ผมก็มีเวลาที่กลับมาหยอด <laughs> นะครับ ผมก็หยอดได้ ผมก็หยอดนะ ไม่ต้องคลุกนะ เพราะว่าไม่ได้ทำเยอะนะครับสำหรับนาโยนเนาะ นะครับ ถ้าทำเยอะอาจจะต้องใช้วิธีการผสมดินแล้วคลุกไปให้ทั่วเลยอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเนาะนะครับ แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ แต่ว่าของผมก็จะประมาณนี้ฮะ30 ถาดนะครับ ข้าว1กิโล นะครับพันข้าว1กิโลผมหยอด นะครับ หยอดลงถาดเพาะนะครับ ถาดเพาะคือถาดหลุมเนี้ย หลุมหนึ่งก็434หลุมเนาะ ก็ได้อยู่ทั้งหมด30ถาดนะครับ โดยประมาณนะครับ หลุมหนึ่งก็มีประมาณ1ถึง 1ถึง3 1ถึง5นะครับ ช่วงแรกๆหลุมละเม็ดครับผมก็หมายไว้อยู่ครับหลุมละเม็ดมีอยู่2แผง นะครับ นอกนั้นก็จะโรยยาวเลย <laughs> นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเราก็อยากได้พื้นที่ในการปลูกที่ค่อนข้างเยอะเนาะ เราอยากได้ต้นเยอะ เราก็เลยแบบหยอดแบบน้อยๆหน่อยนะครับ หลุมละเม็ด2เม็ด นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านเลยนะฮะถ้าใส่หลายเม็ดหน่อย มันก็จะแตกกอเยอะหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ผมเอา1ถึง5เม็ด ถ้าเกิน5เม็ดหลุมไหนเยอะๆก็จะเขี่ยออก เขี่ยออกเขี่ยออก มีเศษฟางอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ทำนาโยนปีแรกของชัดเจนนะครับ ก็ท่านที่มีประสบการณ์ยังไงก็ มาช่วยให้ความแนะนำหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ อาจจะต้องได้ขอคำแนะนำจากผู้รู้ที่ทำมาหลายๆปีแล้วนะฮะ มีประสบการณ์มาหลายๆปีแล้ว อาจจะ ทักมาคอมเมนต์มาบอกแนวทางได้นะฮะว่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถูกนะ เนี่ยครับ ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยครับ หลังจากนั้นผมก็เกลี่ยครับ ใช้เกียงเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ย ฉาบฉาบ พยายามเกลี่ยให้แต่ละหลุมมันลงไปเท่าๆกัน แล้วก็ กลบ ตีให้แน่นๆนิดนึง เกลี่ยไปเกลี่ยมาครับ ให้ดินมัน กลบหลุม ก็ออกตัวก่อนครับว่าทำปีแรกนะครับ ยังไม่รู้หมูหรือจ่า ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่มีชั่วโมงบินอยู่นะฮะสำหรับการทำนาโยน อันนี้ก็ ทำเพราะคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับบริบทของตัวเองนะครับ เพราะว่าพันธุ์ข้าวเรามีน้อย เราอยากได้พันธุ์ข้าวที่มีความบริสุทธิ์ นะแล้วก็ไม่ปนนะครับ ก็เลยเลือกใช้วิธีการโยนข้าว เพาะข้าวแบบนาโยน นะครับ แล้วก็ เพราะว่าแปลงส่วนใหญ่ของชัดเจนนะครับ ก็จะทำการปักดำด้วยรถดำนาครับ ก็เตรียมกล้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อายุกล้าให้ใกล้ๆกัน รถดำนาก็ใช้กล้าไม่แก่นะครับ ใช้กล้าประมาณ 15-20 วัน ในการที่จะปักดำเนาะ หลุมไหนไม่เต็มก็เอามาเติมครับ ไม่ยาก มันจะเสียเวลาตอนเอาข้าวลงถาดเพาะ <laughs> ใช้เวลาพอสมควรครับ ข้าวลงถาดเพาะ เท่าที่ศึกษามาเนาะดูในคลิปใดอะไรมาหลายๆท่านก็ให้คำแนะนำที่ทำคลิปลง YouTube เนาะนะครับ ดินนาควรจะเป็นดินที่ใช้ควรจะเป็นดินเหนียวเนาะเหนียวปนทรายนิดนึง นะครับ มันจะได้มีน้ำหนักเวลาโยน แล้วก็มันจะไม่แตกตัวนะครับ ไม่แตกตัวง่าย เวลาเราจับถอนจับไปโยนอะไรพวกนี้ อันนี้ผมก็ใช้นาดินทามของผมเลย นะครับ เข้าคอนเซ็ปต์ แต่ว่า ต้องร่อนนิดนึง เพราะว่าดินเหนียวเราเป็นก้อนนะครับจะจับตัวเป็นก้อน เราก็ต้องร่อนทำความสะอาดนิดนึงก็มีเศษฟางบ้างนิดหน่อย ประมาณนี้ อันไหนเป็นหลุมนี่ก็ กำมาโรยเลยฮะ เราไม่ต้องรีบครับ เพราะว่า มีไม่เยอะ <laughs> มีอยู่30ถาดแป๊บเดียวก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ดินไม่น่าจะพอนะครับ ต้องได้ไป ขุดมาใหม่ร่อนมาใหม่